สบายดี พบกับ LT Vision บ่แม่นหนูลองยา ลาวกับวัคซีนโควิด-19 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาได้จัดทำคลิปคำชี้แจงของท่านภูธรเมืองปากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขลาวเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดโดยพาดหัวข่าวว่าลาวบ่แม่นหนูทดลองวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จากกรณีที่ประเทศลาวได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 จากจีนและก็รัสเซียครับปรากฏว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมากประมาณว่าวัคซีนอันเนี้ยยังไม่ทันได้รับการรับรองจาก WTO เลยบ้างก็ว่าลาวเป็นหนูทดลองของจีนแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาท่านภูธรเมืองปากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขท่านได้ชี้แจงครับว่าวัคซีนที่ลาวได้รับการช่วยเหลือมาจากต่างประเทศเนี้ยได้รับการฉีดมาแล้วในหลายประเทศนะครับเฉพาะที่ลาวเนี่ยได้มีการฉีดในกลุ่มเสี่ยงครั้งแรกเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกาและสำเร็จลงในเดือนธันวา 2563 ที่ผ่านมาครับ แล้วก็เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงนะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับในกลุ่มทดลองเรามาฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านภูธรเมืองปากไปพร้อมๆกันเลยครับ
ข้าพเจ้าก็ถือโอกาสนี้ชี้แจง ขอให้เชื่อถือแต่ข่าวที่เป็นทางการ เนาะจากกระทรวงสาธารณสุขก็คือคณะเฉพาะกิจของพวกเรา ซึ่ง ข่าวทางเฟซทางออนไลน์ต่างๆนั้น มีหลายกลุ่มคนที่หวังดีบ่หวังดีต่อสปป.ลาวของพวกเรา เนาะข้าพเจ้ายืนยันว่าพรรคและรัฐบาล ลาวของพวกเรามีความเป็นห่วงเป็นใยต่อสุขภาพของพ่อแม่ประชาชน เนาะทั่วโลกนี้ มีมาตรการแนวใดมีวิธีการแนวใดสปป.ลาวของพวกเราก็ อยากให้มีคือกันกับ ประเทศอื่นที่ศิวิไลแล้วอยู่ในโลกนี้ฉะนั้น ถือว่าสปป.ลาวของนี้เป็นประเทศที่ได้รับวัคซีนนี่ไว กว่าหลายประเทศ เนาะอยู่ในขงเขตอยู่ในภาคพื้นบรรดาท่านก็ได้รับข่าวบางประเทศก็สิเริ่มซักมื้อนั้นเริ่มซักมื้อนี้แต่เฮานี่เป็นเดือนกว่าแล้วเฮาซักมา เนาะแล้ววัคซีนที่เฮานำใช้นี่บ่แม่นเอามาทดลองเลยเพิ่น ขบวนการนำใช้อยู่บ้านเพิ่นขั้นที่3แล้ว ขั้นที่3เป็นขั้นสุดท้ายในการซัก การทดลองนำใช้เนาะเริ่มนำคนเพิ่นไปซักจนได้ปริมาณคนบ่แม่นแต่อยู่ประเทศจีนอยู่ขงเขตแอฟริกาอยู่อินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้านเฮาอาเซียนเฮาก็ได้นำใช้วัคซีนตัวนี้ไปแล้ว เนาะมีข้อมูลอ้างอิงแล้ว แล้วพวกเฮาจังเอามานำใช้อย่างซั่นนี่หลายๆประเทศเดี๋ยวนี้ก็เกี่ยมสั่ง วัคซีนนำเพิ่นไหน ซีโนฟาร์มย้อนว่า อยู่ในຂົงเขตประเทศตะวันตกเพิ่นก็เฮ็ดได้เริ่มนำใช้แต่ว่าความต้องการมันสูงบ่สามารถสิส่งไปให้ได้ ประเทศทั่วโลกนี้ได้ทันกับความต้องการ อันนี้เพิ่นสนองให้เฮาย้อนเป็นเพื่อนมิตรยุทธศาสตร์อันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่พวกเราจะต้องได้รับรู้และก็แสดงความอกขอบใจนำเพิ่นเนาะบ่ให้เบิ่งไปทางด้านลบว่าสิเอามาทดลองนำเฮาจังซั่นจังซี่ เนาะมาฮอดเดี๋ยวนี้เดือนปลาย2 กว่า 2 เดือนมานี่ก็ยั่งยืนได้ว่าวัคซีนนั้นมีคุณภาพและบ่ได้ให้มีผลกระทบอย่างต่อสุขภาพของผู้ที่ได้รับวัคซีนนั้นและพอเฮายังจะสืบต่อค้นคว้ามาให้ได้หลายขึ้นกว่านั้นเพื่อซักให้ประชาชนลาวทั่วไปเนาะเจ้า
และสำหรับการฉีดให้กลุ่มเสี่ยงรอบที่2เนี่ยก็จะเริ่มในช่วงกลางเดือนมกราคม 2564 นี้ครับโดยทีมงาน Lao Youth Radio FM 90 นะครับได้สัมภาษณ์ท่านคำเพชรซึ่งเป็นนายแพทย์ประจำสาธารณสุขนครหลวงเวียงจันทร์เป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับการฉีดยาป้องกันโควิดจากจีนครับโดยท่านคำเพชรได้บอกว่าได้รับการฉีดมาแล้วเนี่ย1เข็มระยะแรกนะครับจะมีอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเล็กน้อยนะครับอาจจะเกิดจากฤทธิ์ยาแต่เมื่อผ่านไป1ชั่วโมงครับอาการก็จะเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับและก็รอฉีดรอบ2ต่อไปนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวลาวนะครับอย่าตื่นตระหนกกับข่าวลวงหรือข่าวอะไรที่ออกมาในช่วงระยะนี้นะครับฟังข่าวจากราชการอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ พบกันใหม่กับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย